หนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจฉบับวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีใจความว่านายแพทย์นรานาควัฒนานุกูล อธิบดีกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยในขณะนั้นกล่าวว่าในขณะที่มีการแพร่ระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า และมีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้น ในจำนวนนี้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถหายป่วยได้เองนอกจากทำตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขแล้ว สมุนไพรเป็นทางเลือกหนึ่งในการนำมาใช้รักษาและป้องกันเบื้องต้นได้ ทั้งนี้สมุนไพรที่สามารถต้านเชื้อไวรัสได้ดี เช่น คาวตองหรือพลูคาว ฟ้าทะลายโจร ยาห้ารากหรือจันทลีลา และยาเขียวหอมสำหรับเด็ก สมุนไพรเหล่านี้ครับ หากเริ่มมีอาการเป็นหวัดก็สามารถช่วยได้ในช่วง หนึ่งถึงสอง วันแรก แต่หากอาการไม่ดีขึ้นจึงไปพบแพทย์ นอกจากนี้ครับ ยังมีผักผลไม้ของไทยที่มีวิตามินซีสูง ก็สามารถช่วยป้องกันโรคหวัดได้ เช่น มะขามป้อม ฝรั่ง ส้ม เป็นต้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆแบบนี้นะคะ ต้องดูแลสุขภาพกันให้ดี ไม่อย่างนั้นอาจจะไม่สบายได้นะคะ และเมื่อสักครู่คุณผู้ชมคงจะได้ชมตัวอย่างข่าวของไข้หวัด สองพันเก้า กันไปแล้วนะคะ จากการระบาดของไข้หวัดนี้เองนะคะ ทำให้มีสมุนไพรไทยตัวหนึ่งค่ะ ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางนะคะ ว่าสามารถใช้บรรเทาอาการไข้หวัดได้ สมุนไพรตัวนี้จะมีรายละเอียดอย่างนี้จริงหรือเปล่า เราไปฟังคำแนะนำจากคุณดลยากันค่ะ คุณดลยาคะ ฟ้าทลายโจรเนี่ยมีสารสำคัญอะไรแล้วก็ออกฤทธิ์ยังไงคะ ถึงสามารถช่วยบรรเทาอาการไข้หวัดได้อะค่ะ
ฟ้าทะลายโจรนะคะเป็นสมุนไพรพื้นบ้านนะคะที่เกิดขึ้นได้ง่ายในประเทศบ้านเราค่ะ สารในฟ้าทะลายโจรที่ออกฤทธิ์เป็นยาเขาชื่อเอนโดกราฟาไลค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาจะมีฤทธิ์ในเรื่องของการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ช่วยต้านไวรัสนะคะ ถือว่าเป็นความโชคดีของบ้านเรามากเลยนะคะ ที่ถือว่ามีทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อลดการนำเข้าของยาต่างประเทศได้มากเลยทีเดียวค่ะ
ฟ้าทลายโจรสามารถใช้ต้านเชื้อไข้หวัดได้จริงๆเหรอคะ ตรงนี้นี่มีการศึกษาหรือว่าวิจัยบ้างไหมคะ
ค่ะ มีการศึกษาวิจัยเพื่อยืนยันประสิทธิภาพในการบรรเทาหวัดลดอาการเจ็บคอของฟ้าทะลายโจรนะคะ การศึกษาเนี้ยเขาได้ควบคุมสารสำคัญก็คือเอนโดกราฟาไลไม่ต่ำกว่า ห้า มิลลิกรัมต่อเม็ด ทานครั้งละ สามถึงสี่ แคปซูลนะคะ วันละ สี่ ครั้ง ทานต่อเนื่องกันประมาณ สอง วันพบว่าอาการเริ่มดีขึ้นนะคะ แล้วก็ดีขึ้นอย่างชัดเจนหลังจากทานไปแล้ว สี่ วันค่ะ
คนที่เริ่มมีอาการปวดหัวนะคะ ตัวร้อน มีไข้ คล้ายกับว่าจะเป็นหวัดนะคะ มีวิธีการรับประทานไหมคะ ว่าจะต้องรับประทานฟ้าทลายโจรยังไงคะ
ก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่าไข้หวัดส่วนมากเนี่ยเกิดมาจากเชื้อไวรัส การรับประทานฟ้าทะลายโจรเพื่อรักษาไข้หวัดนะคะ ก็แนะนำให้ทานครั้งละสี่เม็ด สี่เวลาหลังอาหารเช้ากลางวันเย็นแล้วก็ก่อนนอนนะคะ ทานต่อเนื่องกันสองวันอาการจะเริ่มดีขึ้นค่ะ แต่ถ้าหากทานไปแล้วสามวันอาการไม่ดีขึ้นนะคะ ควรจะรีบไปพบแพทย์นะคะ เพราะว่าไข้หวัดดังกล่าวอาจจะมีการติดเชื้อแบคทีเรียร่วมด้วย อาจจะต้องมีการทานยาปฏิชีวนะค่ะ
นอกจากจะใช้ฟ้าทะลายโจรนะคะเพื่อบรรเทาอาการหวัดแล้วเนี่ยฟ้าทะลายโจรยังมีสรรพคุณทางยาอื่นๆอีกไหมคะ
ค่ะ ฟ้าทะลายโจรนะคะ ที่ระบุไว้ในบัญชียาหลักแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ ได้ระบุไว้ว่าฟ้าทะลายโจรนอกจากจะช่วยบรรเทาอาการหวัด ลดอาการเจ็บคอแล้วนะคะ ยังสามารถบรรเทาอาการท้องเสียที่ไม่ติดเชื้อได้ด้วยค่ะ ข้อควรระวังของการใช้ฟ้าทะลายโจรนะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ ว่าถ้าทานแล้วเกิดผื่นแพ้ลมพิษเกิดขึ้น ก็ควรจะหยุดทานยาค่ะ การทานฟ้าทะลายโจรต่อเนื่องกันนานๆเนี่ย ถ้าเกิดแขนขาอ่อนแรง ชาปลายมือปลายเท้า ก็ควรจะหยุดทานยา เมื่อหยุดทานยาแล้วนะคะ อาการเหล่านี้จะดีขึ้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ควรจะระวังนะคะ คนที่ตั้งครรภ์หรือว่าให้นมบุตรเนี่ย ไม่ควรจะทานฟ้าทะลายโจรนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ทารกเนี่ยมีความผิดปกติได้นะคะ ข้ออีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ควรจะต้องให้ความสำคัญก็คือ ประสิทธิภาพของฟ้าทะลายโจรนะคะ เขามีฤทธิ์ในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันช่วยต้านไวรัสนะคะ ถ้าทานฟ้าทะลายโจรต่อเนื่องกัน สาม วันแล้วอาการไม่ดีขึ้นนะคะ แนะนำให้รีบไปพบแพทย์ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลดีๆจากสมุนไพรฟ้าทะลายโจรค่ะในสัปดาห์หน้านะคะเราก็ยังมีข้อมูลจากฟ้าทะลายโจรมาฝากคุณผู้ชมอีกติดตามชมให้ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บริษัทผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทย ห่วงใยสุขภาพคนไทย ภูมิปัญญาไทยสู่สากล